คันยามแล้งน่ะบ่มี นี่หน่อไม้หลาย หน่อไม้พวกน้องเขาก่อน โอ้ย พอแล้วพี่น้อง หน่อไม้เฮา
ตอนเที่ยง
ไปฟ้า สิใส่เห็ดลงไป สบายดีพี่น้อง ช่วงนี้กินปลาหลาย ขอเปลี่ยนเมนูทุกคน เราสิไปเอาหน่อไม้มาแกงเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันทุกคน ไปลักเอาหน่อไม้อีพ่อคือเก่า <laughs> เอาหน่อได้นะ ฮะ ยังเกาะ พี่น้อง มื้อนี้สิแกงหน่อไม้สางไพ อยากกินแกงหน่อไม้ บ่ได้กินโดนละ ส่วนหลายกินแต่ปลากับกบเนาะ ช่วงนี้ยามฝนนะพี่น้อง ปลากับกบทั้งหลาย เห็ดอิหยังมัน คืองามแท้ งามอีหลี
เห็ดละโงกบ่ เออ บ่แม่น
แกงให้สาวลอยกินยังบ่ได้ตื่นเลย นี่เหรอ เห็ดอีหยัง บ่แม่นแฟน
แมง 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 แมงหยังวะ จักมาจับเอา
แมง หักกินบ่ได้ดอกเห็ดอัน
เห็ดขาใหญ่
เดี๋ยวสับแล้วมันสิบ่ถืก พิษมันสิบ่ถืกอันนี้บ่ เดี๋ยวบ่เอาหน่อยนี้เนาะ หักเลย นี่ หน่อไม้สางไพ หน่อนี้เอาอยู่ เอาสองหน่อพอเนาะ พออยู่ เอาหน่อไม้แนวอื่นต่อตื่ม แพงไว้เฮ็ด ยามลงนาน่ะ อัน เดือน 6 สร้างแล้วมาตัดเอาน่ะจนเกือบเบิด ก็เลยจ่งไว้ให้มันเกิดกอใหม่ ย่านมันบ่มีแนวสืบพันธุ์ต่ออีก เลยสิอีกไว้ก่อน ย่านเขาเจ้ามาลักเอา เขาลักเอาแล้วได้แถวนี้ ลักเอาจนเกลี้ยง พอแล้วก็เลยอึบไว้ หน่อไม้สางไพแล้วมันแซ่บ ทุกคน บ่แม่นหน่อไม้เลี้ยงน้องนะ หน่อไม้สางไพอันนี้ คันหน่อไม้เลี้ยงน้องก็สิแบบหนึ่งอีกเนาะ แบบนี้ปลายมันสีแดงๆ คือไฟเลย ไป ไปทางนี้ พี่น้อง หาหน่อไม้แล้วมาพ้อเห็ดตาบโพน ดึงเอาก็ได้ หรือว่าเสียมส่วนเอาก็ได้ แล้วแต่ อุ้ยนะ ดึงดูดอกมัน อันนี้ดอกบานมัน จักดอกนี่เลย
ห้าดอก
ดอกจูมมันเนาะ กำลังงาม นี่ก็แม่นเด้อนี่ อ้าว
เล่นดอก เออ นั่นก็คือคนนี้
ตัวนี้ส่วนมาตัวนี้ ปอกปอก ขายาวเลยตัวนี้ จับเอาเลย จับเอาเลยไปซะ ตัวนั้นบอกก็จะเน่าแล้ว เว้ย สองดอก สาม อุ้ย งามอยู่ดิ สามดอก อันนี้เห็ดตาบโพนเด้อพี่น้อง บ่แม่นเห็ดปวกเด้ ก็เห็ดปวกนั่นแหละ แต่เอิ้นเห็ดปวก <laughs> เห็ดปวกใหญ่ เห็ดปวกใหญ่ เห็ดตาบโพน ดอกใหญ่ ตัวนี้ จังว่ามันยังออกอันหลายดอก หาบ่เห็นเนาะ ตัวนั้นดึงเอาเลยตัวนั้น งามอีหลีเลย โอ้ย เหยียบ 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 นี่ก็แม่นดอกน้อยมัน นี่พี่น้อง ดอกใหญ่เนี่ย งาม
นะ เอ้า
เห็นดอกนี้ละ สวย มันดอกเหลืองเด้ เฮาหาบ่อยากเห็น งามดี ตีนมันยาวอยู่ เออ
มันสิแหลมเนาะตีนเนาะ
ว่าอยู่ ก้มหาคักๆ จังเห็น สะลอยก็เหยียบ สลัดมาวันนี้ก็เหยียบนี่ อันนี้บ่เอาก็ยังน้อยโพด
ใช่
ข้างมันน่ะ ลอยบ่เห็นดอก
สวนเห็ดอยู่หักแนมทางอื่นตา
แนมหาเห็ด เฮาเก็บเห็ดนั่นนี่แหละ นี่หน่อไม้ลายอะ หน่อไม้บง เอาหน่อไม้อันนี้บ่มีบ่ โอ้ย ไป ออกไปหาบ่อนใหม่ <laughs> ค่อนข้างทุลักทุเลแฮง ย่านฮังแตนสลัดนะ สรุปแล้วละซอยกันหาพี่น้อง ล่าสุดสาวลอยนำตีดเอาหน่อไม้เหี่ยว <laughs> หลีกทางให้น้องเขาก่อน ว้าว <laughs> ก็จะเกิดอุบัติเหตุดูเลย เสียวเด้ มันคือแมงเลย อะโก้ย หน่อไม้อะนะ เบิ่ง หน่อไม้แมงเนาะ ไป เอาไปคือเก่า
อันนี้เบิดนี้ ซ้ำนี่นะ โอเค เรื่องนี้แกงบุญวัน
ออกข้างนี้ได้อยู่ เข้าป่ายามนี้น่ะ สิ่งสำคัญคือระวังฮังแตน มันมียามนา คันยามแล้งน่ะบ่มี หน่อไม้ก็จนขึ้นเหี่ยวหมดแล้วพี่น้อง แมงอยู่อันนี้ก็ คืออย่างแมงเนาะ
ฝนตกบ่
เดี๋ยวฝนตกมันแมงเนาะ อันนี้หน่อไม้ หน่อไม้หยังก็หน่อไม้บง ได้เห็ดแล้วเด้ เฮาก็ใส่แกงหน่อไม้ อึ๊บ แม่แมงบ่ อันนี้บ่ได้เอามา ไปหาบ่อนใหม่พี่น้อง กาบหน่อไม้เข้าปาก เขาก็จะมา มาฮอดเถียงแล้วพี่น้อง เดี๋ยวใส่อีแม่แกะขาก่อน แล้วก็สิไปหาตื่มอีก ได้บ่หลาย แม่แกะก่อนก็ได้
แม่จะเบิ่งขอได้นั่น จะเบิ่งนี่นี่
หน่อไม้อะนะ มีแต่ปลายมัน
ก็ได้อยู่เด้เห็ดตาบโพน
ใส่ของอีแม่ ป้าด อีแม่ก็ได้เห็ดตาบโพนพี่น้อง เห็ดตาบแดง คันฝนตกดีแล้วเห็ดตาบมันมักออกเนาะ เจ้าสิแกงใส่หน่อไม้หรือว่าแกงใส่อันเท่ามัน
แกงใส่หม้อก็ได้
ปุกปลาแดกเมื่อวานนี่เพิ่นเฮ็ดปลาแดกพี่น้อง ได้ปุกหนึ่งคนใด อีแม่ล้างเห็ดถ่าแล้วสิไปหาหน่อไม้ตื่มอีกเนาะ
ไปหาเห็ดอยู่ไป
บ่ ไปหาหน่อไม้นี่ อะไร
คือเอาหน่อย
มื้อนี้มากับสาวลอยพี่น้อง สาวแปรมาแล้วลงมา
สบายดีทุกคน
ป้าด หาหน่อไม้ได้เต็มกระต่า <laughs> ก็ลืมสบายดี สาวลอยเพิ่นลืม
ใบไม้
ถึงจะอยู่กลางกอ แต่เจ้าก็ยังมาอยู่กลางกระต่า โอ้โห ป้าด เหี่ยวหน่อไม้คือหลายแท้ลอย
จักว่า
ป้า หาบ่อนมันเป็นแปนก่อนพี่น้อง มีสิทธิ์เลือก คือบ่เลิกบ่ลอย ใส่หน่อไม้ เออ เซ็ตไปถึงทาง ลงน้ำก็อย่า ขอแต่หน่อไม้มันบ่หก นี่เป็นแปนอันนี้สลัดมัก หนูหกสลัดบ่มักพี่น้อง เป็นย่านแตน เดือดซิวเกิน
เชื่อได้อยู่
เจ้าของนาเขามา
แม่นแล้ว เขามาทางพี้บ่
เบิดหน่อไม้อันนี้เอา เอ้ย พอแล้วพี่น้อง หน่อไม้เฮาหลายอยู่ เมือบัดนี้ มาแกงอยู่เถียงนาเฮา บ่ต้องลงมานำเอื้อยก็ยังสิเปียก ประเด็นก็คือพี่น้องบ่ค่อยอยากปานใดหน่อไม้ สงสัยอยากเล่นน้ำหลายกว่าเดี๋ยวนี้สาวๆ <laughs> เบิ่งสลัด โอ้ย ลงแบบเต็มรูปแบบเลย น้ำมันไหลพี่น้อง มาฮอดเถียงนาแล้วพี่น้อง รู้สึกว่าหากินง่าย <laughs> ย่างไปบึดเดียวนะพี่น้อง ได้หน่อไม้พอแกงแล้ว นี่ เห็ดก็หาเก็บเอาตามหัวโพน ใส่แม่จะล้างแล้วแหละ เสียงเกิบดังดัง แปลดปลาด แปลดปลาด เออ เราแกงต่างหากบ่เห็ด
จังหวะหลาย
อยู่ในกลาง
คือแกงเห็ด คือแกงเห็ด
แกงเห็ด อีแม่กับสาวลอยแกะหน่อไม้พี่น้อง ซอยกันแกะ ได้สองเมนูเลยมื้อเดียว อีแม่จักลาวเก็บเบิดหรือบ่เห็ด จักไปเก็บนำหลังลาว เห็ดตาบแดงน่ะ แสดงว่ามันออกช่วงอันยามฝนตกริน แบบเปียกอีหลีนะ เห็ดอันนี้มันมักแบบซุ่มๆ ชื้นๆ มันบ่มักแห้งเด้
เห็ดอันแดงๆ นะ
เห็ดแดงๆ อันนี้บ้านเฮาเอิ้นว่าเห็ดตับ เห็ดปวกไฟนี่ ตอนยังน้อยน่ะไปเห็นอยู่ในอ้อมหัวโพนแล้วบ่กล้าเก็บ เห็นเห็ดอันนี้แล้วฮ้องบักดังๆ เห็ดผีเบื่อ บัดนี้สาวพรลาวผู้ฮู้ว่าเห็ดกินได้ ลาวโดดแล่นไปเก็บ ลาวได้บักหลายนึง เผื่อสลัดสิตั้งสติได้ บ่เคยเก็บเห็ดตาบแดงเด้ โอ้ย ลอยพายลอย แกงหน่อไม้กินกับผักแว่น แม่ผักแว่นนี่ใช่ไหม จะว่าได้ว่าอยู่ตู้ อยู่ตู้ ผักแว่นอยู่ไสแม่ อยู่ตู้กับอยู่ผักกะตูอะ ผักกะตู ผักแว่น เอ้ย ได้อยู่พี่น้อง หมก
กระทันเด้อ กระทันว่านะ แต่ก็กรอบ
กับผักตบเนาะ เอามากินกับแกงหน่อไม้ พี่น้องกินผักตบมันสิบ่ตบเฮาบ่ เดี๋ยวสิตั้งหม้อต้มหน่อไม้ก่อนทุกคน นี่หน่อไม้เฮาทุบแล้วพี่น้อง เสียงขี้เลื่อยนะคักอยู่เนาะ ใส่ลงไปเลย ต้มหน่อไม้ให้มันจืดก่อน จั่งสิแกงเนาะ หน่อไม้ทุบ ต้มหน่อไม้ปะไว้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะไปเก็บเอาผักแว่นกับผักตบมากินกับแกงหน่อไม้เนาะ บ่อยากตีนเปียกเด้ สิมีสูตรบิน เอาบอลไป ลงคือเก่า
น้ำมันแห้ง เราบ่เห็นเนาะ
งามอยู่เด้ พี่น้อง เห็ดตาบแดง งาม งามอยู่ เริ่มเก็บเอาก่อน ก่อนจะไปเก็บผักยังได้เห็นเห็ดอยู่เลยพี่น้องเอ้ย เขาก็จะเหยียบเห็ด
ตอนเที่ยง
งาม
สี่ห้าดอก
อีหล่น อย่าเหยียบเห็ด
ตอนเที่ยงมันออกใหม่
แต่ป๊าด ขามันคือยาวแท้เนาะ เห็ดนี่เนาะ ขายาวกว่าเห็ดตับทองเนาะ
นี่ข้างหน้านี่ก็มีดอกนึงนะ โอ้ ข้างหัวเห็นอยู่
เออ แปะขา
สองดอกเลยนะ ข้างหลังกันนะ
ยังเห็นอยู่ข้างหลัง ขามันยาวดิ
นี่จะตายแพ้
แล่นใส่เห็ด แต่เหยียบดีดตากันเนาะ
เออ มันขาด
มาเหยียบมันมุ่นเบิด ดอกน้อยมันยังขึ้นอยู่แฟน
เห็ดนี่เป็นหลายมื้อ
ออกหลายมื้อบ่ ขาใหญ่ๆ ยาว โอ้ย เหี้ย โอ้ย คักทำ จิ้มนะได้บัดนี้ เฮาบ่คิดว่าสิได้เห็ด ฮ่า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  เบิ่งเขาแก่เนาะ มันจะบ่อนอีแม่เก็บมันก็ละหักมันก็ ขามันยาวเนาะ
มันก็แม่น มาแล้ว
เห็ดตาบพาน หรือว่าเห็ดตาบแดง เห็ดตาบไพ สรุปแล้วเห็ดอันนี้หลายชื่อพอแล้วพี่น้อง <laughs> เอาไปเก็บผักแว่นต่อบัดนี้ <laughs> ได้เห็ดไปตื่มใส่หน่อไม้ ล้างเห็ดก่อนพี่น้อง ป้า น้ำไหลมา ไหลไป ผู้หนึ่งล้างอยู่ใต้ ผู้หนึ่งล้างอยู่เทิง แสดงว่าน้ำมันไหลมันบ่อยากกิน ขาวงามดี ว้า ล้างง่ายอยู่ เห็ดดินโคลนมันขี้ดินมันออกมา ถ้ามันอยู่ในน้ำมันสิงามอยู่ นี่ทุกคน ผักแว่นต้องอยู่กับขี้ตมอยู่แล้ว งามอยู่พี่น้อง <laughs> มีแต่ขี้ตม จังได้ล่ะก็ยังดึงเอายอดมันมีขี้ตมคือเก่า ไปล้างน้ำสะอาดอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้อง ซั่นเฮาสิบ่กล้ากิน ตัวงามก็ทั้งหมดตัวนี้ สับหัวสับหางนะบัด แบบมันจะคือกับข้าวเลยนะพี่น้อง ผักแว่น แบบเป็นบ้งเป็นแมงมันเด้ เห็ดบ่ได้ซื้อ หน่อไม้บ่ได้ซื้อ ผักแว่นบ่ได้ซื้อ ผักกะแยงบ่ได้ซื้อ มีแต่แนวฟรีพี่น้อง มื้อนี้ปะ ไปแกงหน่อไม้สูตรสาวลัด แซ่บแน่นอนตอนนี้ ต้นส่ำนิ้วมือ ผักกะแยง ก็เบิ่งแหน่พี่น้อง ผักกะแยง มาเบิ่งผักกะแยง มันคือมางามแท้นี่ ผักกะแยงยามนี้มันงามเนาะ มันอยู่แคมคันแทนานะ
เป็นดอกก็งาม
เป็นดอกแหละอยู่ตามคันแทนา ก็แม่น ตัวนี้ร้อย ตัวนี้แปนกว่า ผักกะแยงบ่นี่นะ คือกระดอกกระเดียแท้ ເກັບເອົາທາງຫຍ້າເລີຍ ເອົາມາລຽກ ລຽກຢູ່ຖຽງນາ. ແລກໆກໍລົກ ເຮີ້ຍ ແລກໆກໍເດັດ ຫຼັງໆກໍລົກ. <laughs> ປະ ເມືອອີ່ຫຼີລໍບັດນີ້ ໄດ້ຄົບເບິດແລ້ວ. ຮອດຖຽງນາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຜັກທີ່ເຮົາເກັບມາ ໃສ່ນ້ຳໄວ້ກ່ອນ ໃຫ້ຂີ້ດິນມັນອອກກ່ອນ ຊິມາລ້າງ. ຈືດແລ້ວບໍ່ນີ້? ເອີ ຈືດແລ້ວທຸກຄົນ. ບໍ່ໃຫ້จืດເນາະ. ເອີ ຊິຖອກນ້ຳອອກກ່ອນ ອີກເດີ. ອີກເດີ. ຄັນຖອກບໍ່ເບິດມັນກໍຂົມແນ່ນ້ຳ. ລວກກິນເຈົ້າຂອງ ໜຽວແຊ່ນ້ຳ <laughs> ເຂົ້າເບືອ ພໍ່ກັບອີ່ແມ່. ຢ້ານເຂົ້າເບືອເຂົ້າຕາ ເຂົ້າເບືອເຂົ້າຕາ ມັນແສບ ແສບນຳພິກ. ຂຶ້ນມາລູກມົນ ແມ່ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຄືຫາໝາມາ ໝາມັນຫິວເຂົ້າເດ້ ຄົນກໍຍັງຫິວເລີຍ. ຄ້າງໝໍ້ ນ້ຳຢານາງກັບເຂົ້າເບືອ ເຂົ້າເບືອ ນ້ຳຍັງບໍ່ພໍເລີຍ ຕ້ອງໄດ້ເຕີມເນາະ. ຂາດບໍ່ໄດ້ຄືນ້ຳປາແດກພີ່ນ້ອງ ປາແດກສອງຈອກ ນ້ຳ ແລ້ວຊິໃສ່ເຫັດລົງ ບໍ່ຄືເລີຍ ໂຕນີ້ແຊບກວ່າ. ໂອ້ຍ ຕື່ນ ຕົກຕຽງ ທຳຈົນເຄິ່ງກະຕິກ ເອີຍ ເຄິ່ງຫຍັງວະ
ເຄິ່ງຖັງ.
ລ້າງຜັກອັນນີ້ເນາະ ຜັກຕົບຊະວາ ແຕ່ວ່າຜັກຕົບຊະວາແລ້ວກໍໄດ້. ວ່າສຽງໝໍ້ພົດນະ ພີ່ກໍໄດ້ຍິນ ສະເທືອນຮອດອັນນ້ຳລາຍພຸ້ນໃດ໋ພີ່ນ້ອງ ສຽງໝໍ້ພົດ. ສາວແປລາວລ້າງຜັກແວ່ນ ສາວແປມັກກິນພີ່ນ້ອງ ຜັກແວ່ນກັບອີ່ແມ່ເພິ່ນມັກ ມັກ
ລັກເອົາຈົນເບິດໃບໜຶ່ງ.
ສະຫຼັດນີ້ມັກກິນກະຖິນ. ພໍລະສ່ຳນີ້ ເຮົາຊິເອົາໂຕນີ້ໄປກ່ອນ ໂຕນັ້ນໃຫ້ສາວແປລ້າງ ເພິ່ນຍັງທຳການລ້າງຫຼາຍຂັ້ນຕອນ. ສຸດທ້າຍ ທ້າຍສຸດພີ່ນ້ອງ ຜັກຂະແຍງແດງຄົບ ຂ້າພະເຈົ້າ. ດຽວເຮົາຊິປຸງກ່ອນນະບັດນີ້ ຖອຍອອກດູຕາກ້ອງ.
ຮ້ອນເດ້.
ບໍ່ ບໍ່ ຮ້ອນ ຊິວຫຼາຍ. ໄປກິນເຂົ້າ.
ນ້ຳຍານາງມັນຢາກເປັນເມັດເນາະ ກໍເລີຍເປັນສີດຳໆ.
ມັນເຫິງແລ້ວບໍ່?
ມັນເຫິງແລ້ວ ເອົາໃສ່ຕູ້ເຢັນໄວ້. ສາວລອຍຄິດວ່າເອື້ອຍເກັບຜັກຕົບມາກິນ ມາແກງໃສ່ໜໍ່ໄມ້ ທີ່ໄດ້ເກັບມາກິນກັບ
แกงเห็ดนะ
แกงเห็ด
ມາ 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 ມາແກງເຫັດ ມາເດີ ມາເດີ ຕາຍິບຫຍັງ
ມາເດີ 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 ນີ້ ອາຫານທ່ຽງຂອງເຮົາມື້ນີ້ ພີ່ນ້ອງກິນເຂົ້າບ່າຍ.
ມາເດີທຸກຄົນ ກິນເຂົ້າທ່ຽງ ເຂົ້າທ່ຽງ ເຂົ້າບ່າຍ.
ມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ມື້ນີ້ມີແຕ່ເມນູແບບອາຫານແບບບໍ່ມີຊີ້ນເລີຍ ເຫັດເນາະພໍ່. ແຊບເລີຍ.
ຄັບ
ເຮີ້ຍ ບ່ວງມັນຢູ່ໃນຜັກນັ້ນໄປ. ກິນໄດ້ບໍ່ ກິນໄດ້ໄໝ? ຫິວເຂົ້າ.
ເຂົ້າບໍ່ກິນບໍ່?
ເດ້ ມືກ້ອງ
ກັບອີລອຍຍັງບໍ່ໄດ້ກິນ. ມັນກິນບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ ມັນຮ້ອນແຮງ ຈົນນ້ຳຕາໄຫຼ.
ມັນຈັ່ງກິນເນາະ.
ສົດຄຳໃດກໍແຊບ.
ມັນທາງຮ້ອນບໍ່?
ຄັບ ຊອບມັນສວຍດີ.
ໂອ້ຍ ເຂົ້າໜຽວຕິດມື.
ຄຸຍບໍ່ໄດ້ແທ້ ບັກບວບມາຫວານທຳນ້ຳຕານ.
ກົກໜຶ່ງມັນເປັນກົກຂອງຕິ່ງ ມັນກໍໃຫຍ່ ຕາອອກມາ.
ນັ່ງຂຶ້ນ. ບັກບວບ
ເຫັດຕາບໂພນກໍຫວານ.
ຫວານ ຫວານຢູ່ ຊິມດູ
ຊິມເບິ່ງໜໍ່ໄມ້.
ຂົມນະ
ໄມ້ມັນກອບດີ.
ຮ້ອນ.
ລອກ
ຜູ້ມັກຜັກແວ່ນ.
ມັກແນວ
ພີ່ນ້ອງໄດ້ເຫັນປາກສາວລອຍຕິງແວບໆແວບໆ ໃກ້ໆກ້ອງ ເພິ່ນນັ່ງໃກ້ກ້ອງ.
ປາກຕິງແວບ.
ມື້ນີ້ກິນຫຼາຍຄົນ ແຕ່ວ່າບໍ່ເຫັນເບິດທຸກຄົນ ຂາຕັ້ງກ້ອງບໍ່ເຫັນເບິດທຸກມຸມ.
ແລ້ວລະປົກ
ເອົາມາ
ມັນຕ້ອງເຮັດ
ຍາກແກງເຫັດ.
ກິນສອງຄົນມັນກິນເບິດ.
ອີແມ່ລາວແຊບແກງໜໍ່ໄມ້ ລາວຍັງບໍ່ອີ່ມຢູ່ເດ້. ບັນຍາກາດຢູ່ຖຽງນາດີໆ ພີ່ນ້ອງ ກິນໄປແລ້ວກໍຟັງສຽງເພິ່ນຕັດຫຍ້າໄປນຳ ນາໃກ້ກັນເພິ່ນຕັດຫຍ້າ ເຂົ້າເຂົາລະງາມ. ປ້າ ເຫັດນະຂາວງາມ ແຊບໆ ເດ້ເຫັດຕາບໂພນ.
หอม
บ่กล้ากิน บ่กล้ากินฮอดดอกบัว
ข้าวก็จานหนึ่ง สองจานแล้ว ข้าวเหนียว ปั่นส่ำนี้
ไปเมือปะพี่น้อง กินข้าวอิ่มแล้ว พ้อกันใหม่คลิปหน้าทุกคน สำหรับคลิปแกงหน่อไม้ไปแล้ว บ๊ายบาย อิ่มท้องแฮง <laughs> เอาติบข้าวเมือบ้านปะ